สองฝ่ายก็มาพบกัน
เฮ้ย ไอ้หนานินจานี่หว่า
เฮ้ย
กูจำมึงได้
ประมาณ
มึงฟันหน้ากูไว้
เฮ้ย มึงว่าใครหนอนกินตาวะ
เฮ้ย
หนานิตาของหนอนกิน
หนานินจา
พี่เนี่ย หูเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เราคือวีรเสน
วีรเสน
กษัตริย์แห่งศักดิ์เชียงแสน
โอ้พระบาท
ไม่ใช่นานินตา ที่ท่านได้เอ่ยออกมา เราอยากจะรู้ ท่านเป็นใครกัน
เราเอง มีนามว่าทัศยุ
ท่านเสยุ
ถูกต้อง
เพราะเหตุใดทำไมองค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์ถึงได้ตอบสารหมิ่นประมาทเรามาแบบนั้น
ก็เพราะที่ท่านเขียนมา เราดูแล้ว เราไม่ชอบใจ เลยตอบกลับมาเช่นนี้ไงล่ะ
ประมาณไอ้คนนี้แหละเป็นคนตอบสาร
มีอะไรบ้าง
เจ้าถือดีอย่างไร
มาเชิญ เชิญหลังหนู
จึงได้กล้าตอบสารแทนองค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์
ถือดียังไงนั่นเหรอ เราทัศยุไม่เคยกลัววีรเสนยังไงล่ะวะ
โอ้โหประมาณต้องการแก้แค้นให้เพื่อนน่ะไม่พอใจด้วย
เจหลาเจหลา
เจ้ากบเจ้าไก่
ไปอะค่ะ
มันใช่ไหมที่ทำมึงสองคนน่ะ
ไอเตี้ยนี่เนี่ย
อย่าปากดีนะมึง
อย่าแก้แค้นนะ
Yes sir okay thank you
จะรีบขอบคุณไปไหน
Yes sir okay ใช่ thank you ขอบคุณ รู้ว่า
ถ้าอยากแก้แค้น ไป
อันนี้ดูหนังฝรั่งบ่อย
กูยกให้เลย
Thank you เลย
จัดไป
ดูหนังฝรั่งบ่อยอะไอหมาลอกกัดเฮ้ยจ้า
มึงทำอะไรกูเนี่ย
ว่าไง
หนังบูฝรั่ง
มึงคิดจะแก้แค้นกูอย่างนั้นเหรอ
โอเค yes sir
อะไรนะ
ว่า
โหเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะสุดตีน
เฮ้ยยอมเยี่ย
แกงมันอะ
เออ
ยิงกันทั้งเรื่อง
เดี๋ยวบอก
อะไรของมึงวะ
เนี่ย ดู
อะไร
หนังเนี่ยเขาภาษาอังกฤษเขาได้หมดอะ
จริงปะเนี่ย
เออฝรั่งพูดอยู่สามคำ
อะไรอ่ะ
ว่า
โอ้ว้าวโว้
ใช่ เราเอง มีอะไรว่ามา
เออเออชาเออชาเอย
เฮลเอาเฮลเฮล
ต่อสู้แล้วกันมานานนัก ต่อสู้แล้วกันมานานนัก
จัดการให้ เลยมาหยุดพักนายเพชร.